รู้ไหมครับว่าเครื่องมือไร้สายของทาง Dewalt เนี่ยเขามีระบบ Connect ด้วยนะครับสำหรับรุ่นที่ Connect ได้นะครับเขาจะมีรูปโซ่แบบนี้นะครับนี่ แสดงว่ามันสามารถ Connect กันได้สำหรับเครื่องกรีดผนังตัวนี้นะครับที่มัน Connect กับเครื่องดูดฝุ่นได้เนี่ยคือเราสามารถกดปุ่มใช้งานแค่ปุ่มเดียวมันสามารถทำงานได้สองเครื่องพร้อมกันแบบนี้ครับ อย่างเช่นคู่นี้นะครับเขาสามารถกรีดผนังและดูดฝุ่นได้ในครั้งเดียวเลยนะครับวิธีการต่อ Connect ของรุ่นนี้นะครับพี่เอาตัวท่อดูดฝุ่นนะครับเสียบเข้าไป นะครับแล้วหมุนล็อก แบบนี้ขั้นตอนที่สองนะครับปรับมาที่โหมด Connect แบบนี้ก่อนนะครับและขั้นตอนที่สามนะครับเรากดปุ่ม Connect ตัวบนนี้ค้างไว้นะครับแล้วกดใช้งานพอมัน Connect กันแล้วตัวเครื่องมันจะทำงานพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบการใช้งานนะว่ามัน Connect กันหรือยังนะครับโดยการกดที่เครื่องกรีดผนังตัวเดียว และตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับเขาแถมรีโมทแบบมือมาให้ด้วยนะครับใครที่อยากจะ Connect กับตัวรีโมทเนี้ยก็สามารถใช้วิธีเมื่อกี้ได้เลยนะครับใครอยากได้เครื่องดูดฝุ่นนะครับหรือว่าอยากได้ครบเซตแบบนี้นะครับสามารถ add Line ตรงนี้ได้เลยครับ